มีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องนุชค่ะ ซื้อบอนสีม้าแก้วมา แต่หลายคนก็ทักว่าไม่ใช่ม้าแก้วนะคะ น้องสงสัยก็เลยนำมาให้เราดู นี่เลยค่ะ ต้นนี้เลยค่ะ เห็นกันไหมคะเพื่อนๆ บอนสีต้นนี้ ไม่ใช่ม้าแก้วเหมือนที่หลายคนบอกน้องนุช ต้นนี้น่าจะเป็นบอนสีสาววาลินค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ม้าแก้วก้านจะแดง ต้นนี้เราดูแล้ว ว่าเป็นสาววาลินฟันธงไปเลยค่ะ สาววาลินต้นนี้จัดว่าสวยมากค่ะ น้องไม่ต้องเสียดายแล้วนะคะ น้องได้ของสวยมากค่ะ ส่วนม้าแก้ว เดี๋ยวพี่ให้ต้นหนึ่งค่ะ ไปรับกับป้าแก้มเลยค่ะ